คิวได้ทรงตัวแล้วเนาะโอ้ได่นุพุกทรงตัวแล้วโอ้ยยันไวยักใหญ่ไวใหญ่ขัดติดมือได่นุพุกอ๋อหนุ่มใบใหญ่นี่นี่ได้แล้วตัวหนึ่งอ่าอยูโย่ใหญ่ขักอุ้ยสบายดีอยู่กับสอนหักผู้หักเขามันนี่เฮาซิมันยมกับดักคือเก้าเนาะตักกิยบเด้ตัวหนึ่งแล้ว ครับคำสอนสามคนมื่อนี้เขา<ห>สิมาเม<ห>แข่งกันมาตังค์กัด EP ที่แล้วเนาะอยู่เดี๋ยวนี้เขากดยูกัด EPEP ห้าน, EP นะ EP เดี๋ยวนี้เขากดยูกัด EP ห้า EP สามเหมือนนะ EP สองเอ EP เอ EP สองเขากดได้มาใไซย,ยูนี่ได้มาใส่ทั้งนี่ไดสามตัวนุ๊กพวกตัวแย้ไดสามตัวเนาะแล้วก็เข้ามาใส่ทางเก่าอีกหนึ่งจะได้กดฮับโซมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เขาได้เด้อแล้วก็ขอบใจคนผู้ที่มากดติดตามแล้วและผู้ทีก่กำลังฮับโซมอยู่ ขอบใจลายมาครับไปเบิ้งน้ำการว่าได้จักตัวเช็งการนาะมือนี่เนาะคำสอนเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ถ่ายอยู่คำสอนกับบักกิวไปเบิ้งกับดักเขาบุได้เทียวเทวนี่สอนบุได้สายในคำสอนได้ตัวหนึ่งแล้วตัวน้อยหนูไว้น้อยแต่ตัวน้อยเขาก็ซิบหนับเนาะเขานับแต่หนูพุกกระหอกบบหรือว่าหนูไว้ใหญ่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ฮอตและดูหนาวแล้วหักษาสุขภาพตัวเองนะทุกคนมาเข้าไปเบ่งกับดักกับ่หเสียเวลาอที่ของ้วไดช้ยุนี่ล่ะนึงก็ได้นูปุ๊โตใหญ่แล้วก็เมื่ี้วาง่าที่ไดเแล้วเข้าในใ้ยุนี่อกกับดักดักเลยเอาได้ตัวหนูเอาเนี่ แต่ต <glorious> ัวหนู er ้แต <c ười> ่แล้วตัวหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวน้อยเขาบปนับดอกเขานับแต่ตัวใหญ่สิอืออีพีเท่าเร็วเขาได้ใส่ติศการเนาะซองหลังอะไรหลังหนึ่งกว่าแต่ใส่ยุ่งุ่นเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งกันไปมาอีพีเออยู่นี่กว่าแต่ใส่อยู่นี่กว่าแต่โน้ตพวกตัวหนึ่งอีพีเร็วอะไร โอ้มือนีบได้เออพวกเป็นยังมนันนี่ได้เอออม่านนี่ใส่ไปบน,กนเก้าเนาะเสื่อนูให้มันกินบังเชื่อมา,าเออข้ามซอนกับปะเกียว,วนะมันไปบึ้งทั้งหลายหเด๋อดเข้ากดยืนท่ามันเนาะให้มันมาโหดให้มันมาโหดก่อนแล้วก็คอยไปบึ้งน้ำกันทั้งเทิงอะน,นะ ทั้งทึงบอกข้างบนคำโซ่ออกมาแล้วโซ่ในเบื้องตันกระดักจัดลังแล้วสองได้ตัวเดียวแม่นบอกบักกิวไปพูดเลยนะบักกิวถ้าบักกิวออกมาก่อนแล้วก็เข้าไปไปเบิ้งทั้งทั้งทึงเนาะเอายืนถ่ายอยู่นี่แหละข้อถ่าบักกิวก็เขาถ่ายวิวไปเนาะ โอ้อันนี้ห้อยหนูเลยท่านผู้ชมเนี่ยมีห้อยตีนเต็มอู้หูอ่าเออมาคือสิลงมากินน้ำแหละอเนี่ห้อยใหญ่ขัดคือสิเป็นหนูพุกหรอไปทำหนึ่งตะเกียวว่าได้หนูพุกติดมืออยู่ท่านผู้ชมยังมันวันยังบ่ไตเถอแล้วเขามามาไทยให้มนหนันเนาะอยู่ใส่มาเบิ่งเลย เกี่ยวได้ทรงตัวแล้วเนาะโอ้ได้๋ยวนุพุกทรงตัวแล้วโอ้ัยใหญ่เัยใหญ่เลยใหญ่ขักติดมือขามันไหมอย่ามันลุดนะอมาเถอเน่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 โอ้มันเป็นธรรมชาติอยู่เลยเนาะธรรมหากินไปในมันเป็นวิธีชีวิตคนดอยเฮาเนาะกินข้าเนาะเออปากเกี่ยวได้ทรงตัวแล้วโอ้บักใหญ่เวค่าดีค่าดีอย่ามันกัดมือเออเบิกไปดิ อวาไหญ่ขักพูโนตูบไงนี่ซ้าตัวโอนเลยฮอดโลบหันน่าสิฮอโลเว้ย่ายง่ายง่หนูุ่กนี่ไสุดเมนถึงโลเนาะทานี่แหละทำนี่แหละใ่ญ่นะเออบักง่าบุบงนี้แหละคือซีอนี่มันเป็นต้ผู้เลยนี่นีนีตผู้ําบักง่าหญ่ายหำหญ่กหยักสองตัวแล้วเอาไงเออ เขาจะบดได้ไทยมดเนาะอันได้นนไดใจคนละฝั่งเดจะไทยมดบดได้แล้วเขาบึงกับดักมดแล้วคอยมาสรุปน้ำกันว่าได้ไพ่ได้จักตัวตอนย่ำน้อยตอนน้อยเขามักเขงจะหนีอยู่แล้วเนาะไพ่เออตอนไปแซกัดักกับแมนไปไปย่ำกับดักกับแมนเขามัมก,ก,กมตอนน้อยนะเขามักเขงไพ่ได้จักตัวไพ่ได้ตูวใหญ่กว่าเขามักเขงแต่น้อยจนใหญ่มาแล้ว <c oughs> มันเป็นวิถีชีวิต con đòi hao đó mà lui à có phải bảng. ở mặt phải con là phải để xe dưới này mặt cứ xin vô hiền ô đây đây nó phúc ô vay nhảy nè น่ได้แล้วตัวหนึ่งค่อยก็ได้แล้วตัวหนึ่งอันนี้นับเลยเนาะอันนี้อันนี้มันเป็นตัวใหญ่เออยูเนี่ค่อยได้มื้งวันนี้ค่อยได้ใส่อยู่เนี่ยเอางาไม่มาไม่อยัางพวกไกวเนาะมันพวกเห็นเออได้แล้วตัวหนึ่งนี่กวสองเป็นอย่างดักเตะปรติดนี่ โอ้เล oh, <c ười> ือดเต็มนี่เลือดเต็มจำบุญเป็นหอยเดียวกันก็คุณไข่ยได้ใส่เออไข่ยได้อะนะนักคุณโอ้ปรรลุมันลุท่านท่านผู้ชมโอ้คำสอนคำสอนหน้าบุญแล้วครับคำสอนนะบุได้จักตัว อาบุดบินไดเออมีความหวังอยู่เนาะยังเหลือไหลอันลุยต like ่ลุยต่อพอดีใส่กับดักอยู่หันเนาะโอน่าจะบ่ได้บ่เห็นเอามปกไว้แต่บ่เห็นหดต้นนูน่าจะบ่ได้โอ้ท่านผู้ชมเบิงดักแต่บ่ติด อ้อยโอ้ยเอาบ่เป็นยังบ่เป็นยังฟังไว้สิได้เนาะโอ้แหน่ห้อยหนูห้อยหนูอันนี้มันเป็นห้อยหนูเนาะท่านชมแบบเบิ้งเมิ้งเมื่อกี้คยเบิ้งอยู่เนี่ยเนาะดักเตอบ์ติด แล้วก็เข้าเดซไซที่ที่กันพุ่นก็ได้ใส่หลังหนึ่งเดะเอาโอ้ยลมลมลมโอ้ยกับลมเอาให้เข้าไปเบิ้งนกำกันไปได้เด้อได้เด้อหนูพุกหนูพุกหนูพุกเอาบุกค่อยจืดเลยได้ใส่ใส่งโอ้เห็นกับดักอยู่นี่แล้วโอ้เน่เฮ้ยนี่ชื่อตดอย่างไงเอ้ย

Ayu, à bớt đấy. Uổng, sẹo đầy suốt. Sẹo Lại không dồn vào đây tụi nưng léo. sai Ơ, chú đi tụi đi tụi Nhang bức kê sườn kìa. Em bút kia sườn sẽ, đầy, sẽ, đầy. Ừ. Ừ, sẽ ừ, nhẹ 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 không dồn. nhẹ khắc ừ, còn, còn mà một thường. มามกลมากลมาอ๋อใหญ่คักอ๋ออยูู่ยูใหญ่คักุยฮู้วน่าจะโลไปเลยนี่โอ้ฮะได้สองตัวกอว่าซ้ำตัวอุ่นนี aan, uh ่เออซ้ำต <cin Woah Impossible> eh> ja. ัว <nearest> อ <my heart> <inaudible> ุ่นเด้อ <with> ค <Yea Muslims Davidson> ah, no. ิดว่าได้สองตัวโอ้ยูหำใหญ่คักโอ้ยอ๋อคำซ้อนก็ได้แล้วตัวหนึ่งค่อยก็ได้ตัวหนึ่งหนูไว้กว่านับเด้เออโอ๋อมามา ไปบึ้งอันไหมเุียนกับดัโอ pues okay. ้เสียโอ้ยดักเตียวบทิดอีกแล้วเอาเป็นกับยางหว่า ใครได้จักตัวหนึ่งหนูพุกตัว,วใหญ่โกว่าแนวห้อยหนูคากรีนี่บดได้โอ้ยดักเตโบติดอยโอยติดตะคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ดักเตโบติดเนาะท่านผู้ชมอันเวลาเข้ามาใส่กับดักก็แล้วเนี่ยก,ก็ดักดักเตโบติดแมนท่านผู้ชมอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าทิมเถอะเนาะต้องสกเทียวเทียวแบบนี้ก่อน บางเทอมันลุดยุกกะเกะ่านี่หู้เนาะแล้วเข้าต้องซอกหน่อยหนึ่งก่นอนเนาะซอไปหน่อยหนึ่งแล้วโบ,บ,บเห็นละแมนถ้ากบปล่อยมันไปว่าเป็นยังเนาะแต่ต้องซอ,อกก่อนด้บางทอมันลุยยูเถวๆนี่หรือ,อยูแม่น้ำกะเก่านี่อดโอ,ดอดกาสไหลจมน้ำตายเนาะแตอ่อันนี้คือซิบุมีแล้วเนาะยามันเข้าซีบอซอกแหละ ไปบึ้งอันไหมต๋อเน่เข้าได้ใ้อย่นีน่หลังดึงเนาะเรียกอันเรียกสองอันสุดท้ายขอให้ได้ดูโอ้ได้แล้วได้แล้วตัวหนูฮโยที่อว่าบึ้งเต้ไก เห็นตัวคิดว่าตัวใหญ่หุแต่ตัวหนูเออว่าเป็นยังตัวหนูก็ดีก็ไม่ได้เนาะเหลืออันสุดท้ายไทยสุดเอออันสุดท้ายไทยสุดอันน่ะเขาก็ได้ไปเซ่บนน้าเนาะมาเข้าไปเบื้องกำกันว่าได้หรือบ่บ่ได้อันนี้แมันได้ได้ตัวเดียวหนูไวัตัวหนึ่งตัวเดียวเนาะตัวใหญ่อันนะโอ้โห บอได้บอได้บอได้แต่เห็นกับดักแล้วเออมดเป็นยังเออกับดักสอนก็เบ,บิ้งหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็ตัดมาที่คำสอนกับบั b ก r b วบักได้ไปใส่อยุนี่เออในคำสอนเห็นแล้วได้บด่คำสอนเอาของเจ้าบ,บ่โอ้ได้หนูพุกใหญ่บ่เป็นบ่เป็นตัวใหญ่แต่ว่าได้หนูพุกเอาบัก b e c u e ด้วย b a r b ก c u วบัก b e c u e ไปใส่ ไปได้ฮ oh, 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 ันไปได้เค oh, ีวได้โ huh, อ้ต huh, ัวใหญ่เนาะเคีวได้สามตัวเลยนี่โอ้ยสอนในไหนเจ้า oh. ต oh, ัวเดียวสอนว่าได้หนูพุกได้หนูเท้ได้หนูไว้ตัวเดียวสิเอาเ้ยเอาเอาเอาเขาไปเบิ้งใกล้ๆเนาะนิ่มๆอยู่โอ้ยอารมณ์ดีแล้วดีใจแห้งเนาะคำสอนนี่บอกเสร็จดิเน้ Ờ đều bưng. Nè, anh đi anh chào đại men cấp sơn. Ừ. Anh đi bà kêu đại. Ừ, Ôi, nhảy khắc quá. Cấp sơn này tụi nó nó. kêu đại tụi nhảy. Kêu nhắn nữa bố. Một lão. kêu bưng, một lẹo. Ờ. Nè nó phun ngăn mà nè. Cấp sơn đại 2 tố Khoai đây tổ nâng, đây là có kêu đây xàm tố. Xàm tố, tổ Và một một này đủ ừ. <laughs> Này nụ nhà thì cho mình bỏ cam son. Cam son để xây cả cái ở cạn Cam giòn để xây nỉ, bà kêu để xây nỉ cả à, có cả đấy, để xong โอเคผลงานมัอน okay, so ี้ก so ็ซ uh ้อนได้ได้โตเดียวเนาะรับซ้อนได้สองตัวโซดูขับซ้อนโซดูสองตตัวเนี้บัากี่วบัเกี่วโซดูมาเด้อมาเด้อมาเกีิยวมาเกีได้สักตัววะสองสี่หกหกตัวสองตตัวเนี้ได้หนูพุกสองตแล้วก็ซ้อนได้โตเดียวเนาะจะได้กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเฮาเด้อขอบใจผู้ที่เข้ามากดติดตามแล้วขอบใจผู้ที่กำลังขับโซมอยู่ผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเฮาเด้อให้กำลังใจเฮาเด้อ เออเคลมพากวัจบกสันเดนเราเนาะจะได้กวาหักสาวสุขภาพเด้อเดี๋ยวนี้กวาฮอตฤดูหนาวเล็วนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยโควิดเออเคลมพากวัจบกสันเดนเราด้วยบ๊ายบาย